ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีนักษัตริย์ปีฉลู ถือเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ของจีน มีความหมายดังนี้ คำว่าชงในภาษาจีนนั้นหมายถึงการปะทะ ฉะนั้นคำว่าปีชงหมายถึงปีที่อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้น ซึ่งความเชื่อเรื่องปีชงนี้เกี่ยวข้องกับองค์เทพไทสวย หรือที่รู้จักกันดีในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาเป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์และยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปีอีกด้วย ปีชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปีอะไรบ้าง และวิธีแก้ปีชงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควรทำอย่างไร เราลองไปฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีนักษัตริย์ปีฉลู ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ปีนักษัตริย์มะแม หรือคนที่เกิดตรงกับปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีชงร่วม ได้แก่ปีนักษัตริย์ปีฉลู ปีมะโรง ปีจอ หรือคนที่เกิดปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ความหมายของปีที่ได้รับผลกระทบไม่ดีจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ปีได้แก่ ปีชงคือปีที่ได้รับผลเสียมากที่สุด หรือที่เราเรียกว่าชงโดยตรง ชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ปีมะแม ปีคัก คือปีที่เป็นนักษัตริย์เดียวกับปีนั้นๆ ได้แก่ปีฉลู ปีเฮง คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของเคราะห์กรรม ได้แก่ปีมะโรง โดยปีชงตรงๆ หรือชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนปีคัก ปีเฮง ปีพัว ซึ่งเรามักเรียกว่าปีชงร่วม จะได้รับผลกระทบน้อยกว่า วิธีแก้ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ สอง ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น การไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลา การบริจาคโลหิต สาม ไหว้พระเก้าวัด ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ตามความเชื่อของชาวจีน การไหว้องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ สามารถที่จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมในปีชงนี้ให้บางเบาลงได้ และควรที่จะต้องไปไหว้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พรุ่งนี้ทางเพจ updateดวงจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ